ดูก่อนนอนตอนตำนานแม่นาคพระขนงเชื่อว่าคงไม่เคยมีใครที่ไม่เคยได้ยินเรื่องราวระดับตำนานของแม่นาคพระขนงแห่งเมืองสุพรรณบุรีเรื่องราวของหญิงสาวผู้ยึดมั่นในความรักจนถึงวาระสุดท้ายที่แม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากหัวใจรักของนางไปได้ เรื่องราวนี้ถูกเล่าว่ามีสามีภรรยานุ่มสาวคู่หนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันที่ย่านพระขนงสามีชื่อในมากส่วนภรรยาชื่อน,งนางนาคทั้งสองใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจนน,งนางนาคตั้งคันอ่อนๆแต่แล้วโชคชะตาก็บันดาลให้ต้องคู่ต้องแยกจากกันเหตุเพระาะในมากมีหมายาเรียกให้ไปเป็นทหารประจําการที่บางกอก นางนาคจึงต้องอยู่ลำพังกับลูกในท้องเมื่อวันเวลาผ่านไปท้องของนางนาคก,ก็ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆจนถึงวันครบกำหนดคลอดหมอตำแยยจึงมาทำคลอดให้แต่ไม่รู้ว่าเพราะโชคชะตาอุว,วิวบากกรรมลูกของนางนาคไม่ยอมกลับหัวทำให้ลูกในท้องไม่สามารถคลอดออกมาตามธรรมชาติได้ นางนาคต้องเผชิญกับความเจ็บปวดแสนทรมานจนในที่สุดนางนาคก,ก็ไม่อาจทนความเจ็บปวดนี้ได้ลมหายใจที่โรยรินค่อยๆดับลงไปพร้อมกับลูกในท้องที่ไม่อาจลืมตาออกมาดูโลกภายนอกได้และด้วยความห่วงหาอาไยที่ผูกตัวกันกลายเป็นบ่วงทำให้วิญญาณของนางนาคไม่ยอมไปไหนและกลายเป็นผีตายท้องกลมในที่สุด พของนางนาคถูกฝังไว้ที่ป่าช้าท้ายวัดมหาบุตรส่วนนายมากเมื่อปลดประจำการก็กลับมาจากบางกอกแล้วเดินทางมายังพระขนงโดยที่ยังไม่รู้ว่าเมียของตนได้สิ้นลมหายใจไปแล้วนายมากกลับมาถึงช่วงพบข่าพอด,ดีจึงไม่ได้เจอกับชาวบ้านเลยสักคนและหลังจากที่นางนาคตายไปก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บริเวณบ้านเลย เพราะพากันกลัวผีนางน้ากันหมดเพราะทุกคนต่างม,มีความเชื่อกันว่าวิญญาณของผีตายท้องกลมนั้นมีความเหี้ยนและดุร้ายเป็นอย่างมากครั้นเมื่อนายมากกลับมาอยู่ที่บ้านผีนางหน้าก,ก็คอยพยายามรั้งให้ในายมากอยู่ที่บ้านตลอดเวลาไม่ให้ออกไปพบเจอใครเพราะเกรงว่านายมากจะรู้ความจริงจากปากของชาวบ้านด้วยความที่รักเมียนายมากจึงเชื่อ และทำตามที่เมียบอกทุกอย่างเพราะไม่ว่าใครที่มาพบเจอกับนายมากจะบอกกับนายมากอย่างไรนายมากก็ไม่เชื่อว่าเมียตัวเองนั้นตายไปแล้วจนวันหนึ่งขณะที่น,นางนาคตำน้ำพริกอยู่บนบ้านน,นางนาคได้ทำมะนาวตกลงไปที่ใต้ถุนบ้านและด้วยความรีบร้อนน,นางนาคจึงเอื้อมมือยาวลงมาจากร่องบนพื้นเรือนเพื่อเก็บมะนาวที่อยู่ใต้ทุนบ้าน นายมากขณะนั้นบังเอิญผ่านมาเห็นพอดีจึงปักใจเชื่อยอย่างเต็มร้อยว่าเมียของตนเองนั้นได้กลายเป็นผีตามที่ชาวบ้านคนเหลือกันนายมากตัดสินใจวางแผนหลบหนีโดยการแอบเจาะตุ่มใส่น้ำให้รั่วแล้วเอาดินอุดไว้ตกกลางคืนทำทีเป็นไปปลดทุกข์เบาแล้วเดินไปแกะดินที่อุดตุ่มไว้ให้น้ำไหลออกมาเหมือนคนกำลังปลดทุกอยู่ พอสบโอกาสนายมากจึงได้แอบหนีไปฝ่ายนังนาคเมื่อเห็นว่าผิดสังเกตจึงรีบออกมาดูทำให้รู้ว่าตนเองนั้นโดนนายมากหลอกนังนาครีบตามนายมากไปทันทีส่วนนายมากเมื่อเห็นผีนางนาคตามมาจึงหนีเข้าไปหลบอยู่ในดงนาดนังนาคไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะผีทุกตนลวนแล้วแต่กลัวใบนาดกันทั้งสิ้น นายมากหนีไปพึ่งพระที่วัดส่วนนางนาคก็ไม่ยอมลดละความพยายามและด้วยความที่ผูกใจเจ็บกับชาวบ้านที่คอยยุแยงแต่แคงรั่วให้กับผัวตนเองจึงเป็นเหตุให้นางนาคไดออกอารวาดหลอกหล่อชาวบ้านจนหวาดกลัวกันไปทั้งบางต้นเหตุความเฮี้ยนของนางนาคส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ถูกฝังไว้ระหว่างต้นตะเคียนคู่ทำให้วิญญาณนั้นเฮี้ยนกว่าผีปกติทั่วไป แต่จนแล้วจนรอดน,นังนาคก็ถูกหมอผีฝีมือดีจับใส่หม้อทวงน้ำทำให้เหตุการณ์ในพระขนงสงบไปได้พักใหญ่แต่ก็แค่ชั่วคราวเพราะดันมีตายายคู่หนึ่งที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่และไม่รู้เรื่องราวของผีนางนาคเลยตายายคู่นี้เก็บหม้อที่ทวงน้ำของนางนาคได้ขณะที่กำลังทอดแหจับปลากันอยู่ ทำให้วิญญาณของนางนาคถูกปลดพันธนาการออกมาอีกครั้งแต่ในท้ายที่สุดแล้วผีของนางนาคก,ก็ได้ถูกสมเด็จพระพุทธจาจยาโตรมรังสีสยบความเหี้ยนลงไปได้ท่านได้นำกะโหลกศีรษะส่วนหน้าผากของนางนาคขอออกมาทำเป็นหัวปั้นหนึ่งเพื่อเป็นการสะกดวิญญาณของนางนาคไว้และปลดปล่อยวิญญาณของนางนาคให้ไปสู่สุขติ หลังจากนั้นปันเหน่งชิ้นนั้นก็กลายเป็นของตกทอดไปยังเจ้าของอื่นๆอีกหลายมือเรื่องราวความรักของนางนาคนับเป็นตำนานความรักปนความเหี้ยนที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นหรือแม้แต่ในปัจจุบันเองก็ได้มีการนำเรื่องราวสุดอมตะนี้มาทำเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์อีกด้วย ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกทุท่านเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปฝากกดไลค์กดติดตามทั้งใน Facebook และ YouTube กันด้วยนะครับ